สวัสดีครับพบกับ KASEM108DIY งานช่างง่ายๆทำได้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้จะเสนอเรื่อง 5 ขั้นตอนการติดตั้งผ้าพลาสติกคลุมดินเพื่อกำจัดวัชพืชไปชมกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้ง 1. ตลับเมตร 2. คีมจับ 3. คีมตัด 4. ค้อน และอันสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ ลวดอลูมิเนียมครับ ทำการตัดและดัดลวดอลูมิเนียมเป็นตัว U เพื่อใช้สำหรับยึดผ้าคลุมพลาสติกกับพื้น จะสังเกตได้ว่าการดัดลวดอลูมิเนียมเป็นตัว U นะครับจะมีลักษณะคล้ายกับการที่เราใช้ลวดเย็บกระดาษสำหรับเย็บกระดาษเพื่อไปติดบนบอร์ดประกาศนะครับทำให้ผ้าคลุมดินป้องกันวัชพืชของเรานะครับมีความทนทานขึ้นนะครับ เราจะทำการเตรียมตัดและ ดัดลวดอลูมิเนียมไว้เพื่อพร้อมสำหรับใช้งานนะครับ ขั้นตอนการติดตั้ง ผ้าคลุมดินขั้นตอนที่ 1 เตรียมพื้นที่ด้วยการถากหญ้าและกำจัดวัชพืชออกไป ขั้นตอนที่ 2 วัดขนาดความกว้างและความยาวของพื้นที่เพื่อสั่งซื้อผ้าคลุมพลาสติกสำหรับกำจัดวัชพืช ขั้นตอนที่ 3 ปูผ้าคลุมพลาสติกคลุมดินสำหรับกำจัดวัชพืชบนพื้นที่ที่เราต้องการและเป็นพื้นที่ที่เราได้เตรียมพื้นที่ในการถากหญ้าไว้แล้ว ขั้นตอนที่ 4 ทำการตัดผ้าพลาสติกคลุมดินกำจัดวัชพืชในส่วนที่เกินพื้นที่ออกไป และขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนสุดท้ายทำการยึดขอบมุมผ้าพลาสติกคลุมดินกำจัดวัชพืชด้วยอลูมิเนียมตัวยูที่เราได้ทำไว้ในกรณีที่พื้นดินแข็งไม่สามารถตอกอลูมิเนียมตัวยูได้ควรตอกนำด้วยตะปูหรือสกรูก่อนเพื่อง่ายต่อการติดตั้งนะครับ